อร่อยปะครับเจเจ
อะไร
กินอะไรครับ
หมูทะหมูกระทะ
หมูทะ หม้อบะย่างตีน่ะ เอาผักใส่ไม่ย่างใช่ไหม อร่อยไหมพี่วิว พี่วิวกินอะไร กินข้าวเหนียวกับหมูกระทะ
เป็นแก้ว
อร่อยไหม
ไม่หอย
หอยแครงครับ
ไม่แข็ง
กินเป็นยุติครับพี่น้อง
มันเป็นมันอร่อย
มันอร่อยอยู่นะครับ
มันไม่อร่อย
หอยจุจุไม่มีคนกิน ใช่ไหมเจเจ
อร่อย
อร่อย มาพี่วิว
แม่ไม่หมูไว้ปะ
อ่ะ
อยากได้เป็นแก้วนะ เอ้ยอยากได้หมู
แก้วยังไม่เอาใส่
รู้สึกเป็นแก้วมาหลายอยู่เด้อ
คือไม่เยอะจะหมดแล้ว
ปากบ่ขยะ ดูดยัง
เอาผักอีกไหมพี่วิว พี่วิวเอาผักอีกไหม พี่วิว
มันขม
ผมอะไร
แต่ละถุงใส่ เปียกหอยเกเกียบ่กินทำติ หั่นปอกติ
กิน
มันก็กินดู
ใส่ เออใส่หนีไว้เด้อกับไปเทขยะหมด ไฟสูงหุ่นจะเทไปทั่ว
ไม่กินยาใช่ไหม
เออกินโลด อย่าไปกินเอาไว้หั่นอย่ามาใส่น้ำไว้ เทใส่ถุง
แม่ แม่ ตีนไก่ ขาไก่
เก่งมากกินผักด้วย
หมูจุ๊บจุ๊บ
อร่อย ดูของเจเจกิน มีผลไม้ด้วยอะครับ เตานั้นไม่ได้ย่าง
เพราะว่าไม่มีคนย่างให้
<laughs> มีคนย่างให้ครับ เดี๋ยวจะย่างอยู่ เริ่มอิ่มบ้างแล้ว
เริ่มอิ่มหนูก็ไม่ได้ย่าง
เริ่มอิ่มบ้างแล้ว
เนื้อผมจะกินเนื้อผม ฮะ นี่ได้เนื้อ อร่อย
อร่อย แตงโมไหมพี่วิว
ฮะ
แตงโม
เอามา นี่ นี่ นี่หัว
อร่อย กินผักด้วยครับ เอาผักใส่ เอาเป็นใบก้านมาเลยครับ กินสลัดกับปลาหมึก กัดเลยครับ เก่งมากอ่ะ อร่อยไหมครับ หวานหรือขม
ถามใคร ไม่ขม
ฮะ
ไม่ขม
ไม่ขม กินเลยครับ <laughs> บ๊ายบายพี่วิว บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายครับเจเจ กินหมูกระทะจ้ะ อร่อย บ๊ายบายครับ